ขอความ สดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นในจิตในใจความเจริญงอกงาม ในธรรมวินัยในศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนโอกาสนี้ เวลาของเราได้ ล่วงเลยมาตี 5อีก ไม่นานนักก็จะสว่างไม่ถึงชั่วโมง กาลเวลาก็หมดไปสิ้นไป พวกเรา เกิดมาในยุค คนมีอายุน้อย ในยุค สังวัตถายี ในยุคที่ศาสนาในยุคที่กลับกำลังเสื่อมไปสิ้นไป อายุของพวกเราก็น้อย ไม่ถึง100 ปี เวลาของเราที่จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างนี้ ก็ยิ่งน้อย พอฟ้าสางสว่างขึ้นวันใหม่ ญาติโยมทั้งหลายก็กลับไปบ้านใครบ้านมัน ก็จะไปหัวหกก้นขวิด ไปตามหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบพหุกิจจะมายังพหุกรณียา มีกิจมาก มีการงานมาก กรณีนั้นแปลว่าเรื่องราว พหุแปลว่ามาก เรื่องเกี่ยวกับครอบกับครัวกับผัวกับเมียกับลูกกับเต้ากับสิ่งกับของ มาก ไม่เหมือนพวกที่ออกมาบวช กิจการงานที่จะต้องทำกับสิ่งเหล่านี้ก็มาก เพราะเหตุนั้นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้สละ ออกจากเย้าจากเรือน ชั่วครั้งชั่วคราววันหนึ่งคืนหนึ่งก็หายาก อาตมาเป็นห่วงนะ เวลาท่านทั้งหลายมาจำศีลอุโบสถ ก็อยากจะให้ได้ประโยชน์มากๆในเวลานี้ วันนี้เราจึงได้ทำวัด ทำวัดก็เลือกทำ บทบางบทที่มันเหมาะสมกับกาลเวลา เพื่อเอาเวลาที่เหลืออยู่ส่วนหนึ่ง ได้พูดได้ฟังกันส่วนที่เป็นอรรถเป็นธรรม ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังจะได้นำไปเป็นข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจเอาไป เป็นเครื่องประกอบ ในการดำเนินชีวิต ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่บ้านแก่เมือง และเป็นห่วง หน้าที่ที่จะต้องกระทำของพระสงฆ์องค์เจ้า คืออนุเคราะห์ญาติโยม ด้วยธรรม ญาติโยมได้อนุเคราะห์พระสงฆ์องค์เจ้ามากแล้ว ยังเหลือแต่จะไม่ป้อนใส่ปาก มีแต่แนวดีๆ เอามาเฮ็ดให้โยให้กินไปใส่ ไปใส่ยกใส่เก่าเถ่าใส่หัว คันพระบดีบ่งามไม่ตกนรกก่อนหมู่ หัวหน้าไง พระพุทธเจ้ายังว่ากุโสยถาทุกขหิโตหัตถเมวานุกันตติ ยาคา ที่บุคคลจับต้องกำไว้ไม่มั่น ถือเอาไม่ดี ดึงมาแล้วจะบาดมือ ฉันใด สามัญยังทุปปรามัตถังนิรยาอยู่ปกตติ การบวชเนี่ย ถ้ากระทำไม่ดี จะถูกลากลงนรก นิรยาอยู่ปกตติ ลากลงสู่นรกก่อนชาวบ้าน Drag one to hell ภาษาฝรั่งก็ว่าลากหัวเจ้าลงนรก เพราะเหตุนั้น ญาติโยมมาวันหนึ่งคืนหนึ่งอาตมาก็เป็นห่วง กลัวจะไม่ได้ประโยชน์จึงพามาฝึกมาหัดการให้ทานกระทำมามากแล้ว ทีนี้ก็มาถึงขั้นอบรมจิตเจริญสมาธิภาวนา ในการเข้ามาสมาทานอุโบสถศีล ดังกล่าวแล้วว่าเวลาของชีวิตก็น้อย เวลาที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ก็น้อยได้แย่งมา ญาติมา โอ้เอาหลบเอากล่องมาถ่ายเอาเน้นหน่อยสองตัวเนี่ยงาม นั่งโงกสกันหันหน้าสกันจะดีที่สุด หัวโลนสกันหลด หามันข้อหักใต้หลด โอ้ยจะเป็นงูเจ้าขี้หลายเลี้ยวขึ้นไปหาไม่ออกมันไปเฮ็ดให้ไม่ออกเบิ่งแน่เฮ็ดวิธีใดนั่งหลับ นั่งโยกเฮ็ดจังใด ข้าเจ้าเสด็จหัดนำ ยืดขึ้นหลังไงยืดขึ้น นั่น บ่ทันได้เฒ่าหลังกงปานอูฐ ทำอย่างไรจะอนุเคราะห์โยม พูดให้ฟังยังไม่พอ ทำให้ดู อยู่ให้เห็นแม่นสิมีความหูเต็มพุ่งเพียงปากสอนตัวเองบ่ได้ไผสิย่องว่าดี ทั้งหลายคนไปปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังเหรียญ รุ่นนั้นรุ่นนี้เอาไปขาย นั่งปก แล้วก็มาปลุกเสก อาตมาไม่เอา มานั่งปกท่านทั้งหลาย ตื่นมาแต่ตีสองก็มา นั่งปก ค่อย เฮ็ดจังสิปันมือเจ้าเบิ่งจะบ่จังสิจะบ่ ไอ้ที่มานั่งปกเนี่ยนั่งเป็นพี่เลี้ยงมานั่งเป็นตัวอย่าง ปกแล้วก็ปุกบาทเนี่ยปุกเสก โมเมนต์ที่ว่าโซโคโนโยหันปุกเสกเอาไปขายเอาเงินนั่น ปลุกเสกด้วยศีลด้วยธรรม ดังกล่าวแล้วว่า เวลาที่ญาติโยมจะมาได้โอกาสมาจำศีลมาปฏิบัติธรรมนี้ก็น้อย เวลาของชีวิต ก็น้อย พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโน้น ตั้งแต่ปุตสะปทุมมุตตระวิปัสสีสิกขีเวชภูกุกุสันโธโคนาคามโนกัสสโปกัสสปะ ผู้คนในสมัยนั้นอายุยืน บางองค์พระพุทธเจ้าอายุ 80,000 ปีบางองค์แสนปี ในสมัยภัททกัปของเรานี่ กุกุสันทะอายุ 40,000 ปี ประชาชนคนทั้งหลายก็อายุยืนถึง 40,000 ปีเป็นมาตรฐาน พอมาถึงโกนาคามนะลดลง 30,000 พอมาถึงกัสสปะเหลือ 20,000 พอมาถึงโคตมะของเราน้อย น้อยกว่าเขาทั้งหมด ในพุทธันดรหนึ่งหนึ่ง พระพุทธเจ้าชื่อโคตมะ อายุของคนทั้งหลายอย่างมากก็100 ปี นี่มันอยู่ในช่วงที่อายุน้อย นอกจากอายุน้อยแล้วเวลาก็ยิ่งน้อยที่จะได้มาปฏิบัติธรรม ในขณะที่มันน้อยนี้แหละ แต่ถ้าเรารู้จัก ถือเอาประโยชน์ ขอให้เราเข้าใจว่าในศาสนาพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆอายุ 40,000 ปี 50,000 ปี 30,000 20,000 ปีก็มีคนตกนรกคือกัน ก็มีคนตกนรกมีคนเป็นเปรตเป็น อสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะบุคคลเหล่านั้นไม่ถือเอาประโยชน์ มัวประมาท แต่แม้อายุจะน้อยนิดนี้แหละ ถ้าเราไม่ประมาท เราตั้งอกตั้งใจถือเอาประโยชน์ในศาสนาในหลักธรรม โยจะวัสตังชีเวทุสิโลอสมาหิโตเอกาหังชีวิตังเสยโยสีรวันตัสสะชายิโน โยจะวัสตังชีเวอปัสเสธัมมมุตตมังเอกาหังชีวิตังเสยโยปัสสโตธัมมมุตตมัง แม้จะมีอายุอยู่เป็นร้อยปีหมื่นปีแสนปีก็ตาม ทุสีโลอสมาหิโตเป็นผู้ ไม่มีสมาธิตั้งมั่น เป็นผู้มีศีลอันเลวทราม ท่านบอกว่าเอกาหังชีวิตังเสยโยชีวิตวันเดียวประเสริฐกว่าเสยโยไปว่าดีกว่า ศีลวันตัสสะชายิโนเป็นผู้มีศีล เป็นผู้มีจิตตั้งมั่น สมาหิโตนะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเรานั้นมันน้อย แต่วันคืนของเราที่ได้มาจำศีลอุโบสถ หนึ่งวัน เอกาหังเอกาแปลว่าหนึ่ง เอกาอาหังชีวิตังชีวิตข่อยมือเดียว เสยโยดีกว่าประเสริฐกว่าที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น อาตมาก็เป็นห่วงอย่างให้ชีวิตท่านทั้งหลายได้มีความประเสริฐ นอกจาก พาทำให้ดูอยู่ให้เห็นแล้วก็พูดให้ฟัง ในกำมือไม่มีอะไรปิดบัง มีเอียงก็เอามาบอกกันฟังแจกจ่ายยายปันอยากให้ได้ประโยชน์ คันเมื่อฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วก็หัวหม่นก้นสุก ยากหลายลูกแลนใส่ล้านแลนใส่ มีแต่แนวยากยาก พระพุทธเจ้าจึงสอน ทีนี้พระสงฆ์องค์เจ้าเราเยอะๆนี่ก็ดีญาติโยมทั้งหลายก็ดี การที่เรามานั่งสมาธิเป็นหมู่มาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นหมู่เนี่ย มันช่วยกัน ไม่ใช่ช่วยแต่คนนะช่วยหอดเทวดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหมือนพระอาทิตย์กำลัง อุทัยอยู่ ย่อมเห็นแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าขึ้นมาก่อนฉันใด แน่นอนว่าพระอาทิตย์จะต้องโผล่ขึ้นมา การเป็นผู้มีกัลยาณมิตรหมู่ดีเพื่อนดีคณะดี เปรียบเสมือนแสงเงินแสงทองรุ่งอรุณแห่ง อารยะ อัสดางอัตถังคิกมักรุ่งอรุณแห่งพระนิพพานรุ่งอรุณแห่งอารยธรรม อย่าว่าแต่คนแม้แต่เทวดา เทวดาก็ได้ประโยชน์ถ้ามาเห็นคนนั่งสมาธิ มาเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าสงบเสงี่ยมเทวดาชั้นจาตุมมหาราช ที่อยู่ในโลกของเราที่อยู่ตามต้นไม้ตามพื้นแผ่นดินในอากาศ เทวดาเหล่านี้ ได้โอกาสได้เห็นสิ่งที่ดีที่งาม นางสิริมานะ นางสิริมาที่เป็นโสเภณี ที่อาตมาเคยเล่าให้ฟัง เมื่อได้เพื่อนที่ดีคือนางอุตรานางอุตราจ้าง มานอนกับผัว ให้มาเป็นเมียแทนนางเพราะนางต้องการจะจำศีลต้องการจะทำบุญผัวไม่ได้ถือศาสนาพุทธ15 วันสุดท้ายสิริมา ก็เลยได้โอกาส เมื่อตักน้ำร้อนราดหน้าของนาง อุตรา น้ำร้อนมันก็ไม่ร้อนเพราะว่านางมีเมตตามาก เมื่อกราบขอโทษขออภัยเมื่อ คนใช้ของนางอุตราพากันรุมกระทืบ อุตราก็ไปแยกออกมา บอกคนใช้ว่าอย่าไปประทุษร้ายเธอ เธอมีบุญมีคุณต่อเรา ลูกน้องก็ยิ่งไม่รู้ยิ่งโกรธมีบุญมีคุณอะไรเอาน้ำร้อนมารดมาราดนี่หรือบุญคุณ นางบอกว่าถ้าไม่ได้นางสิริมา มานอนเป็นเมีย ให้ผัวตนเองกกกอดแทนเราก็คงไม่มีโอกาสได้ทำบุญได้ฟังธรรม ได้จำศีล นี่ต้องคิดดูดีๆนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งคุณทั้งโทษเราจะเอาคุณก็ต้องเอาโทษออกไป หลังจากนั้นนางสิริมาก็มาขอโทษ ว่าได้ทำผิดไปแล้วหน้ามืดตามัวไม่รู้จักอะไร นางก็บอกว่า ต้องไปขอโทษกับบิดาของเรา เราเป็นคนมีพ่อ ก็เลยบอกว่าบิดาของท่านชื่อกุมภเศรษฐีใช่ไหม บอกไม่ใช่ บิดาของท่านชื่อ เศรษฐีที่อยู่เมืองสาวัตถีนู่นใช่ไหมบอกไม่ใช่ บิดาของเราคือ พระผู้มีพระภาคเจ้า นั่น คนนั้นพ่อจริงๆให้เกิดนั่นเป็นพ่อในวัฏฏะสงสาร แต่พระพุทธเจ้านั้นเป็นพ่อในวิวัฏฏะ ก็พาไปขอโทษพระพุทธเจ้ามาตอนเช้าก็พาไปกราบขอโทษ พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟัง ถามนางอุตราว่าเธอโกรธไหม ในขณะที่เขาเอาน้ำร้อนมาราดหน้าเธอ นางอุตราว่า หม่อมฉัน เห็นว่าเขาเป็นผู้มีบุญมีคุณ พรหมโลกก็ยังต่ำไปจักรวาลก็ยังแคบ ถ้าไม่ได้เขามาเป็น มานอนให้สามีกกกอดแทน ก็คงไม่มีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรม หม่อมฉันก็ไม่มีความโกรธมีแต่ระลึกถึงบุญคุณของเขา เพียงเท่านี้เอง นางนี่ยิ่งเลื่อมใสพระพุทธเจ้าเลื่อมใสพระธรรมเลื่อมใสพระสงฆ์และก็เลื่อมใสคุณธรรมที่มีในจิตในใจของนางอุตรา ฟังเทศพระพุทธเจ้านางโสเภณีคนนี้ได้บรรลุธรรมโสดาบัน เมื่อเป็นโสดาบันแล้วก็รีบทำบุญ ทุกวันแต่ในปีนั้นเธอก็ตาย พอตายปั๊บแล้วไปไหนไปเป็นเทวดา ไปเป็นเทวดาพอถึงวันพระนางก็ลงมา เป็นเทวดาในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์แต่ถึงวันพระในนางจะลงมา มาไหนมากราบตรงนั้นแหละ ตรงที่ บ้านเศรษฐีที่เคยเอาน้ำ ร้อนรดหน้าของนางอุตราเพราะได้ฟังธรรมตรงนั้น ได้เคยเห็นภิกษุมากๆตรงนั้น มากราบสถานที่และก็มากล่าวคาถา เรามากราบสถานที่ที่มีธรรมอันไพบูลย์ เรามานมัสการหมู่สมณะ ผู้ ประกอบด้วยธรรมอันไม่มีโทษ เรามากราบมาไหว้นมัสการสถานที่อันทำให้เกิดความเจริญใจ ที่มีธรรมอันเกษมที่มีธรรมอันไพบูลย์ แม้หมู่เทพ พยดาทั้งหลาย ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราช ก็ย่อมน้อมเศียรอภิวาทสถานที่มีธรรมอันไพบูลย์ในหมู่คนผู้ประกอบด้วยธรรมอันไม่เป็นโทษ เราไม่เห็น ตาเราไม่มีตาชนิดที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้ เรายังเป็นปุถุชนแต่เราประพฤติปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าว่าเทวดาทั้งหลายเข้ามากราบอหัญจะศีลสัมปันนาจิระรัฐสมาหิเต สัมมาปภชิเตวันเทพมจริยปรายเน ข้าพเจ้า ขอน้อมเศียรอภิวาทท่านผู้มีศีล ท่านผู้มีสมาธิ ท่านผู้ตั้งมั่นในธรรม ท่านผู้มีพรหมจรรย์อยู่เบื้องหน้า เยคหัตถาปุญญกราศีละวันโตอุปาสกา อุบาสกอุบาสิกาเหล่าใดที่มีศีล งดงามเช่นนี้ ยังนมัสสันติเทวตา เทวดาทั้งหลายก็น้อมเศียรอภิวาท เพราะเหตุนั้น การที่เรามาปฏิบัติธรรมกันเป็นหมู่ๆนี่นอกจากเป็นประโยชน์แก่กันและกันแล้วยังเป็นประโยชน์แม้แต่เทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่มีน้อยๆนี่ ก็เป็นห่วงอยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายเวลากลับไปแล้วได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล เราทั้งหลายรู้ตัวว่าอายุน้อยเกิดในสมัยผู้คนมีอายุน้อยแล้วเกิดในสมัยท้ายพุทธันดรค่อนพุทธกาล ในสมัยที่ศาสนาของพระพุทธเจ้ากำลังคอดเกี่ยวแต่เราก็ไม่ประมาทถือเอาประโยชน์อันนี้ ก็ถือว่าชีวิตวันเดียวเนี่ยมีคุณมีค่า เก็บ เล็ก ผสมน้อยซึ่งบุญซึ่งกุศล ฟังให้ดีนะว่าเรานี่พากันเก็บ พอภาษาบ้านเฮาว่าเก็บกุ้งเก็บซิ่ว เก็บเหล็กผสมหน่อย ได้บุญก็เอาบุญได้กุศลก็เอากุศล บุญกับกุศลไม่ใช่อันเดียวกัน บุญนั้นเป็นวัฏฏะ ส่วนกุศลนั้นเป็นฝ่ายวิวัฏฏะ ฟังให้ดีอีกทีหนึ่งเขียนเอาไว้บ้างก็ได้เพื่อจะได้เข้าใจว่าหลักธรรมนี่ หลักธรรมคำสั่งสอน84,000พระธรรมขันธ์นี่ เมื่อย่อลงมาแล้วมันจะเหลืออยู่สองอันเท่านั้น คือฝ่ายที่เป็นวัฏฏะ กับฝ่ายที่เป็นวิวัฏฏะ วัฏฏะก็คือนำไปสู่การวน พระพุทธศาสนายอมรับการเวียนว่ายตายเกิด เหมือนกับศาสนาอื่นบางศาสนา แต่พุทธศาสนายังมี ลักษณะ speciality ลักษณะพิเศษคือวิวัฏฏะนอกจากเวียนว่ายตายเกิดแล้วยังมีวิธีหนึ่งที่จะออกจากการเวียนว่ายนั้น วิวัฏฏะ ไม่คืนมาเวียนว่าย ให้หลุดออกไปจากวงจรของวัฏฏะนี้ เพราะนั้นคำสั่งสอนจึงมีสองระดับ ถ้าเราไปบางแห่งพระท่านจะสอนแต่เราทาน ยกย่องป้อยอสรรเสริญให้มากินมาทาน เจ้าท่านสีบท่านหายได้เป็นเทวดาบนสันฟ้าย้อนย้อนเพิ่นเอิ่นใส่ ยั่วให้เฮาท่าน อันเลยไปหันเพิ่นบ่บอก เขาจะมาส่วนเฮาทำสมาธิเพิ่นก็บอกว่าเฮ้ย มันเบิดจุกเบิดสมัยพระพุทธเจ้าแล้ว แม่ออกมาปฏิบัติธรรมไกลๆหลังเถื่อเว้าใส่ โอ้ยคือสิเบาตนเบาโตน้อเขาเจ้าว่า จะไปหายวื้อๆใส่เขาเจ้าเด้อละลบเมื่อหันบุญเฮียเบิด กุศลยิ่งไม่ได้เลย พระยังไม่ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับโยม ที่ยังไม่เคยปฏิบัติธรรมบ่ฮู้จักหยัง พอโยมจะไปปฏิบัติธรรมไกลๆเฮ้ยอยู่ไสก็คือกันหันตัวน้อว่าได้เพิ่นบอกใส่ หลังเธอก็คือสิเบาตนเบาโตน้อให้แขนหางในเด้อเพิ่นว่าตัว นั่นคือท่านไม่รู้อะไร ท่านรู้แต่เรื่องวัฏฏะ ทำบุญแล้วขึ้นสวรรค์ ทำทานแล้วขึ้นสวรรค์ ท่านไม่ก้าวเลยไปสู่วิวัฏฏะ คือทางที่จะหลุดพ้น เพราะเหตุนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีทั้งส่วนที่เป็นวัฏฏะและวิวัฏฏะ เพื่อให้เหมาะสมกับ บุญญาบารมี ถ้าผู้ใดยังไม่ปีกกล้าขาแข็ง ยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปสู่วิวัฏฏะ ท่านก็สอนปิดประตูอบายไว้ซะก่อน ถึงแม้จะวนเวียนก็ขอให้วนเวียนในมนุษย์ในสวรรค์ เพราะเหตุนั้นเรามาอย่างนี้เราจะต้องมาทำความเข้าใจ เหมือนกับเรามาโรงเรียน เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ศาสนา โรงเรียนอย่างไร เรียนรู้จากธรรมะนั่นแหละ ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือความจริง สิ่งที่จะต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้จักธรรมะเราจะปฏิบัติธรรมอย่างไร ธรรมะคือความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำลงไป นี่คือความหมายของธรรมะสองอันแล้วก็มาแจกแจง ความจริงสิ่งที่จะต้องรู้ทั้งส่วนที่เป็นวัตตะ และวิวัตตะ รู้ว่าทำอย่างนี้จะนำไปสู่การวนเวียนไปสวรรค์บ้างไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติบ้าง แล้วไม่ยอมเวียน